ต้นรวงผึ้งหรือ Yellow Star ไม้ดอกไทยแท้ที่มีกลิ่นหอมและสีเหลืองสวยสดใส มีถิ่นกำเนิดและพบมากในป่าทางภาคเหนือของประเทศไทย ต้นรวงผึ้งยังถือเป็นพันไม้ทรงคุณค่าประจำสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล รัชกาลที่ 10 เนื่องจากต้นรวงผึ้งจะออกดอกในช่วงเดือนกรกฎาคม ซึ่งเป็นเดือนพระบรมราชสมภพพอดี ส่วนสีเหลืองของดอกรวงผึ้งยังเป็นสีประจำวันพระบรมราชสมภพอีกด้วย นอกจากนี้เมื่อพระองค์เสด็จไปประกอบพระราชกรณียกิจณสถานที่ใดก็ทรงปลูกต้นรวงผึ้งไว้เพื่อพระราชทานให้เป็นตัวแทนแห่งพระองค์ และเป็นสิริมงคลแก่ราษฎร โดยทรงปลูกไว้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาเมื่อครั้งเสด็จเปิดอาคารหอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 เมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2551 เพื่อเป็นสิริมงคลและเป็นเกียรติประวัติแก่มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาตลอดจนประสบนิกรในพื้นที่จังหวัดสงขลาและพื้นที่ภาคใต้